มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ ที่บ้านสวนเศรษฐกิจนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวใจกลางเมืองชลบุรีนะคะ แวะมาหาเราได้นะคะ มาทักทายกันนะคะ ส่วนใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั่วไทยนะคะ ก็อยู่กันที่channel นี้นะคะ ก็ดูรถกันเป็นแคตตาล็อกเลยได้ทุกวันนะคะที่นี่นะคะ วันละคลิป สอง คลิปนะคะที่ YouTube Channel นี้นะคะ พี เอส Auto บ้านสวนนะคะ และถ้าใครนะคะ อยากออกรถแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ ก็สามารถออกได้ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ขอแค่คุณมีเอกสารนะคะ ที่มาของรายได้นะคะ ที่ชัดเจนเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถออกรถกับเราได้ง่ายๆแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งคันนะคะ เข้ามานะคะ ขออนุญาตรีวิวให้ดูนะคะ เป็น Toyota Yaris E นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีบรอนซ์เงินหรือสีเทานั่นเองนะคะ กระจังก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยเช่นกันนะคะ คันนี้นะคะได้แม็กสวยๆนะคะ แล้วก็ยางใหม่โอตานินะคะ ใส่ไว้ให้แล้ว ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ กันสาดนะคะ All New Yaris ตรงรุ่นด้วยนะคะ มือจับนะคะ โครเมียมนะคะ All New Yaris ตรงรุ่นด้วยจ้า มาดูกันที่มุมด้านหลังค่ะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็จะมีฟอนต์ Yaris นะคะ โลโก้ Toyota Yaris นะคะ แล้วก็ Yaris E ด้านหลังให้พร้อมแล้วนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มาถึง สอง ตำแหน่งด้วยกัน อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวดูกันที่ด้านในกันนะคะ คันนี้เป็นรถ ห้า ประตูยอดนิยมนะคะ จากค่ายโตโต้ โตโยต้าของเรานั่นเองนะคะ นี่คือสีเดิมของตัวรถ น็อตเดิมของตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ มาร์คทุกจุดนะคะ เดิมๆ นี่เลยนะคะ ตัวล็อกนะคะ เดิมติดรถมานะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ คันนี้นะคะ มีม่านกั้นโซนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ระหว่างห้องผู้โดยสารและห้องสัมภาระตรงนี้นะคะ นี่คันนี้นะคะ ก็จะมีถาดรองนะคะ ถาดรองยาง Yaris ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ มีที่ห้อยของนะคะ กระจุกกระจิกให้นะคะ ตั้งสี่ตัวสี่ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถส่องสว่างได้แม้ในที่มืดนะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส และยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ โอเค สำหรับภายในนะคะของคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะพรมนะคะ ด้ายส้มแบบนี้นะคะ เป็นทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะ เราทำสปาฆ่าเชื้อไว้รอแล้วนะคะ นี่คันนี้นะคะ มีถุงลมนะคะ เอส อาร์ เอส คู่หน้าให้นะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆให้นะคะ ช่องแอร์นะคะ มีช่องใหญ่ๆนะคะ ตรงกลางถึง สอง ช่องด้วยกัน ปรับอุณหภูมิแรงลมนะคะ ทิศทางลมได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ book service ติดรถไว้ให้แล้วนะคะ ไฟหน้าเก๋งนะคะ ก็เปิดได้ซ้ายขวาเลยนะคะ ม่านบังแดดอยู่ในสภาพเดิมสภาพดีนะคะ หลังคาของเขาด้านบนจะเป็นสีดำนะคะ ไม่ดำสนิทจะเป็นดำเทาทุกคนนะคะ ที่นั่งแถวสองของคันนี้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เบาะนะคะ สี เทาดำเข้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นด้ายสีส้มนะคะ ด้ายส้มแบบนี้นะคะ เหมือนกันกับเบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะชุดเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ภายในสะอาดสะอ้านแล้ว นะคะ อ่า เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ อยากจะรีวิวไว้ให้ดูกันก่อนนะคะ ใครติดตามเพจอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่เห็นโพสต์นี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เดี๋ยวพลอยจะรีวิวรถที่เรามีกันให้ดูนะคะ ให้เป็นทางเลือกนะคะในหลายๆท่านหลายๆอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้เท่าไหร่ เครดิตแบบไหน อาชีพอะไรนะคะ มาหาเราได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ คันนี้ปกติอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โทรมานะคะ ติดต่อเราทางนี้บอกว่ามาจาก YouTube รับส่วนลดทันที สามหมื่น บาทนะคะ คันนี้จบสดได้ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น Yaris E เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ตลอดสัญญาที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สูงสุด แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีนะคะ ส่วนใครมีเครดิตดีนะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท เท่านั้นนะคะ หรือใครอยากขับฟรีก็ได้นะจ๊ะ ลองดูนะคะว่าเราเหมาะกับแพ็กเกจไหนนะคะ ก็จัดได้เลยนะคะ